กรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อรับฟังความคิดเห็นในการร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นายกล้านรงค์จันทิกประธานกรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมคณะได้ประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายพิพัฒน์เอกภาพันธ์และหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่และส่วนราชการประธานกรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติกล่าวว่าการเดินทางมาประชุมในครั้งนี้ของกรรมาธิการการเมืองเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและส่วนราชการในการร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้งและระบบการเลือกตั้งการปรับปรุงระบบงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติปัญหาหรืออุปสรรคในการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและแผนงานหรือโครงการที่จังหวัดจะดำเนินการรวมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของจังหวัดทั้งนี้ปัญหาต่างๆที่กรรมาธิการการเมืองได้รับทราบจะนำไปเสนอรัฐบาลต่อไป